ฝากคุณผู้ฟังกันอีกหนึ่งประเด็นก็แล้วกันนะคะในเรื่องของ อาหารการกินดีกว่าเนาะมันใกล้ตัวเรามากเลยนะคะมาดูว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเอกลักษณ์ของอาหารไทยนั้นก็คือเรื่องของความพิถีพิถันความปราณีตสวยงามซึ่งอาหารไทยที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองนะคะทั้งนี้หลายคนเริ่มเป็นห่วงในเรื่องของการอนุรักษ์รักษาความเป็นรสชาติดั้งเดิมนะคะโดยมีการแนะนำให้ทางภาครัฐดันซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมองว่าการประชุมเอเปกที่ผ่านมาเนี่ยมีความสำคัญนะคะที่จะช่วยในการส่งเสริมอาหารไทยมากยิ่งขึ้นค่ะโดยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเขาได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศในเรื่องของอาหารไทยเอกลักษณ์ไทยจำนวนทั้งสิ้น 1,044 คนนะคะโดยมีการสำรวจทางออนไลน์ค่ะระหว่างวันที่ 19 ถึง 24 พฤศจิกายน 2565 นะคะสรุปผลได้ว่า ประชาชนนะคะคิดว่าเอกลักษณ์ของอาหารไทยก็คือ อะไรนะคะพบว่าอันดับแรกก็คือความพิถีพิถันความปราณีตสวยงามอยู่ที่ 83.96% นะคะตามมาด้วยอาหารไทยมีประโยชน์เป็นยามีคุณค่าตามหลักโภชนาการ 81.17% นะคะส่วน 5 อันดับเมนูอาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยแน่นอนนะคะอันดับ 1 ก็คือต้มยำกุ้ง 57.65% เลยนะคะส่วนอันดับที่ 2 จะเป็นผัดไทยค่ะ 33.17% และอันดับที่ 3 แม่ส้มตำจ้า 23.89% นะคะทั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นห่วงหรือกังวลเรื่องของการรักษาสูตรต้นตำรับรสชาติดั้งเดิมของอาหารไทยโดยอยากให้ภาครัฐส่งเสริมอย่างจริงจังผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะที่จะช่วยในการส่งเสริมอาหารไทยให้เป็นเอกลักษณ์ของไทยต่อไปนะคะแล้วเขาก็ส่วนใหญ่ก็เห็นว่าการประชุมเอเปก 2022 ที่ผ่านมาที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะสามารถช่วยส่งเสริมเรื่องของอาหารไทยเอกลักษณ์ไทยไปสู่สายตาชาวต่างชาติได้มากนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยอาหารที่มีความพิถีพิถันและอาหารนั้นมาจากหลายๆทั่วทุกภูมิภาคภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางทุกภาคเลยนะคะที่ได้นำไปขึ้นโต๊ะและ ผู้นำ ทั่วโลกแหละนะ21 ประเทศเลยนะคะก็ลิ้มรสอาหารของไทยที่เป็นแบบฉบับของไทยแท้รวมไปถึงนอกจากเรื่องของอาหารการกินก็เป็นเรื่องของ การของสมุนไพรของการนวดการผ่อนคลายนวดสปาอะไรต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต่างชาติให้ความสนใจกับเรามากเลยนะคะจนตอนนี้เนี่ยทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เริ่มเล็งเห็นถึงความสำคัญเริ่มส่งเสริมเริ่มมีการพัฒนาการนวดให้มันดีให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพทั้งในประเทศไทยเราเองแล้วก็ต่างประเทศเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้มีการส่งเสริมแล้วก็ให้ชาวต่างชาติได้ลองนวดกันแล้วเนาะในช่วงของการประชุมที่ผ่านมาทั้งสื่อมวลชนต่างๆทั้งผู้นำแล้วก็ทั้งผู้ที่ติดตามมาก็ได้มีโอกาสได้ลองนวดกันแล้วก็จะได้ติดใจในรสชาติของการนวดเนาะเพราะฉะนั้นก็พอมีการส่งเสริมเนี่ยก็จะเป็นการต่อยอดในการสร้างอาชีพให้กับหมอนวดทั้งหลายให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนั่นเองและนอกจากนั้นก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของ วัฒนธรรมเยอะแยะมากมายเรื่องของมวยไทยต่างๆใช่ไหมซึ่งต่างชาติเขาชอบเนาะเพราะว่าเราจะเห็น ส่วนใหญ่นะที่ต่างชาติเนี่ยมาเรียนมวยไทยเยอะมากเลยนะในประเทศไทยของเราจนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า มวยไทยอ่ะมันก็จะมีแค่นักชกจากประเทศไทยใช่ไหมที่เป็นแบบมวยอ่ะเนาะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นทั่วโลกนะต่างประเทศเขาก็เริ่มหันมาสนใจแบบ มวยมากขึ้นอาจจะเป็นมวยไทยหรือมวยสากลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นที่ ต้องตาต้องใจแล้วก็ที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติด้วยเช่นกันนะคะเรียกได้ว่าการประชุมเอเปกที่ผ่านมาที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยคือได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าได้รับผลสำเร็จมากๆเลยนะคะเชื่อว่าเรื่องของเศรษฐกิจเราเนี่ยจะเดินหน้าอย่างดีแน่ๆเลยเนื่องจากว่าการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำต่างๆเขาก็ได้เห็นภาพได้กลับมาสัมผัสได้มามีการประชุมถกเถียงกันนะคะเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจระหว่างกันเชื่อได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะมีมูลค่าของการส่งออกเรื่องของเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็นำมาพูดคุยคุณผู้ฟังกันในช่วงของรายการ Smile Radio นะคะ